และนี่ก็คืออาคารไปรษณีย์กลาง คืออาคารอนุรักษ์ที่โดดเด่นบนถนนเจริญกรุงครับ ที่นี่เราให้บริการด้านไปรษณีย์ด้านใน เป็นแหล่งรวมวัยรุ่นน้องๆจะมาถ่ายรูปกันก็ได้ ที่สำคัญด้านในเราเปิดให้บริการด้านจัดงานต่างๆนะครับ
และตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่บริเวณโถงด้านในกันแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะมีบริการไปรษณีย์และนิทรรศการ และที่นี่ยังให้เช่าพื้นที่สำหรับจัดงานได้ด้วย แล้ววันนี้ผมมี เก้า ขั้นตอนการเป็นสุดยอดนักขายพื้นที่อาคารไปรษณีย์กลาง ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง คุณต้องคัดกรองลูกค้าก่อน ง่ายๆ สองคำถาม หนึ่ง เพื่อป้องกันการรับงานซ้อน ให้ถามลูกค้าไปว่าจัดงานวันไหน สอง เพื่อเช็คว่าพื้นที่รองรับได้ไหม ให้ถามจำนวนผู้มางาน ขั้นตอนที่สอง สอบถามรายละเอียดลูกค้า เพื่อให้ได้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าเป็นการจัดงานรูปแบบไหน เช่น อบรมสัมมนา พิธีหมั้น งานแต่งงาน งานเปิดตัวสินค้า เพื่อจะได้แนะนำพื้นที่ให้กับลูกค้าได้อย่างเหมาะสม แจ้งราคาคร่าวๆ มีเรททั้ง half day และ full day ตามประเภทของการจัดงาน แนะนำ catering ที่เรากำหนด พร้อม Facility ให้ลูกค้าทราบ และเพื่อให้ง่ายต่อการตัดสินใจ ควรให้ลูกค้าไปดูสถานที่จริงด้วย ขั้นตอนที่สาม ส่งรายละเอียดให้ลูกค้า หลังจากให้ข้อมูลทางโทรศัพท์แล้ว ก็ส่งรายละเอียดที่ได้คุยกับลูกค้าไว้ในขั้นตอนที่สองทางอีเมล ในขั้นตอนนี้ลูกค้าจะมีสถานะเป็น tentative หรือเป็นผู้สนใจใช้พื้นที่ครับ ภายในหนึ่งสัปดาห์ หากลูกค้ายังไม่ติดต่อกลับ ให้มีการติดตามอีกครั้ง ขั้นตอนที่สี่ จัดทำหนังสือเสนอราคาให้ลูกค้า เมื่อลูกค้าตัดสินใจจะใช้พื้นที่ของเราแล้ว เราจะจัดทำเอกสารให้ลูกค้าสองฉบับคือ หนังสือเสนอราคา และหนังสือยืนยันการใช้พื้นที่ให้ลูกค้าเซ็นกลับมา พร้อมกับแจ้ง Catering ที่เลือกใช้ หากไม่สามารถใช้ Catering ที่เรากำหนดได้ ให้แจ้งเหตุผล พร้อมกับส่งโปรไฟล์ของ Catering ที่ลูกค้าเลือกใช้ให้เราพิจารณาก่อน ถึงตอนนี้ลูกค้าก็จะมีสถานะเป็น Prospect แล้วนะครับ ขั้นตอนที่ห้า การชำระเงิน เมื่อลูกค้าเซ็นหนังสือยืนยันการใช้พื้นที่แล้ว ให้ลูกค้าวางมัดจำเป็นเงินสด บัตรเครดิต หรือแคชเชียร์เช็ค ส่วนเงินประกันให้ชำระเป็นแคชเชียร์เช็คเท่านั้น ขั้นตอนนี้ลูกค้าก็จะมีสถานะเป็น confirm แล้วนะครับ ขั้นตอนที่ หก เตรียมความพร้อมก่อนวันจัดงาน ในขั้นตอนนี้ก่อนถึงวันจัดงานอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ ให้โทรสอบถามลูกค้าว่า มีอะไรติดขัด หรืออยากจะให้ช่วยอะไรเพิ่มเติมไหม เช่น เวลาเข้าจัดเตรียมสถานที่ จัดที่จอดรถให้แขกผู้ใหญ่ หรือการขอยืมอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติม และที่ลืมไม่ได้เลยคือ ให้ลูกค้าชำระเงินส่วนที่เหลือให้เรียบร้อยด้วย ขั้นตอนที่ เจ็ด ดูแลความเรียบร้อยในวันจัดงาน เมื่อถึงวันงาน ให้เราเข้าไปดูแลความเรียบร้อย เผื่อว่าลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มเติม ก็จะได้ให้ความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ลูกค้ารู้สึกอุ่นใจที่มีเราอยู่เคียงข้าง ขั้นตอนที่ แปด ตรวจสอบความเสียหาย ภายหลังการจัดงาน ผู้บริหารอาคารจะเข้าตรวจสอบพื้นที่ ถ้าไม่มีความเสียหาย เราก็จะแจ้งลูกค้าให้เข้ามารับเงินประกันคืน แต่หากมีความเสียหายเกิดขึ้น ก็ให้ลูกค้ารับผิดชอบค่าเสียหายก่อน แล้วเราถึงจะคืนเงินประกัน ขั้นตอนสุดท้าย ให้ลูกค้ามารับเงินประกันคืน และประเมินความพึงพอใจ ในวันที่ลูกค้ามารับเงินประกันคืน ระหว่างรอรับเงิน ให้ลูกค้าทำแบบประเมินความพึงพอใจ เพื่อจะได้นำมาปรับปรุงการบริการให้ดีขึ้น สร้างความประทับใจ ณ ที่แห่งนี้ไปรษณีย์กลาง และทั้งหมดนี้คือ เก้า ขั้นตอนของการเป็นสุดยอดนักขายพื้นที่อาคารไปรษณีย์กลาง อ่ะ ลูกค้าโทรมาพอดี ขอตัวไปรับสายลูกค้าก่อนนะครับ